หนึ่งสองสามไป วันนี้มันคริสต์มาสพอดี โอ้ฝั่งนี้ไฟสวยมากน้องๆดูสิ สวัสดีครับนี่อายุน้อยร้อยทริปนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ช้างอารีนานะครับจะมาดูบอลกันนะครับใช่ไหม ไม่แม่มาดูอะไร
ว้าว
มาดูว่าวนะครับมาพาเพื่อนๆมาดูว่าวเนาะพาน้องๆมาดูว่าวนี่เห็นไหมครับเป็นงานว่าวของจังหวัดบุรีรัมย์นะครับปีนี้มาจัดที่สนาม ฟุตบอลเลยนะครับนี่ นำเงินพาน้องๆมาดูว่าว อ้าวเดี๋ยวนะ น้องๆอยากรู้ไหมว่าวภาษาอังกฤษก็พูดว่าอะไร
ไข่
อะไรนะ
ไข่
ค่ายนี่ ครับเดี๋ยวตามน้ำเงินไปดูด้านในงานกันเลยนะครับ นี่ น้ำเงินเจเจอลุงเนวินด้วย สวัสดีครับ ครับ นี่สวัสดีครับก่อน
นี่ครับน้องๆดู ว้าว นี่นี่นี่ ว้าวขาวครับผม อะไรยายกินหลบหน้านะกลัว
ว้าวว้าวเยอะมากสวยไหมลูก
สวยครับ
อ่าสวยมากนี่
ดีเดอดีเดอดีเดอเดอ
นี่ โอ้โหว่าวเยอะมากเลยนี่ครับน้อง
ขาวอ่ะ นี่ พาน้องๆมาดูแล้ว
ๆอ้าวไหนโอ้ย
ขาว
ว่าวสีขาวเนาะ
ใช่
โอ้สวยมากนี่ครับน้องๆอ้าว เดี๋ยว พ่อถามนับเงินอยากมางานว่าววันนี้อยากซื้ออะไร
ว้าว
อยากซื้อว่าวใช่ไหมอยากซื้อว่าวต้องตอบคำถามพ่อเอให้ได้ก่อน ต้องตอบคำถามไม่ได้โอเคไหมสามคำเท่านั้น อ่าถ้าว่าวผีเสื้อภาษาอังกฤษพูดว่า คิดนิดนึงอ่าว่าวผีเสื้ออะไรเอ่ย
ใช่ butterfly
Butterfly kite ใช่ไหมอ่าโอเคว่าวงูล่ะ
Snake ไข่
Snake kite โอเคเก่งมากเหลืออีกหนึ่งคำแล้ว อ่า ว่าวรถเออ
ค่าขาย
คาไข่สุดยอด
บาย ลายงูเอ๋
นี่
นี่
ไหน
เออ
ไหนตรงไหนที่ชักที่ชักว่าวที่เย็นแล้วเล่นว่าวไปเลย
ตอนอยู่ข้างล่างมันจะเป็นลายงูเด็
อ่าไปไปดูกันเฮ้ยมีปักมีปลาทองด้วยไปพาเพื่อนๆไปดูหน่อย
ในปลาทองอ่ะ
นี่มาดูก่อน
ปลาทองเจ๋ง ชอบอันเนี้ย
ชอบอันไหนลูก โอ้ฝั่งโน้นเยอะเลย นี่ครับ
เอมีว่าตัวนี้ด้วย
ไหน
เด็กเนี่ย
โอ้โหเท่ว่าวเครื่องบินเหรอ
ตัวเล็ก
เฮ้ยมาดูมาดูมาดูฝั่งนี้มาดูฝั่งนี้ เออนั่งนั่งนั่ง ไหนโอ้โห ตรงนี้จะเป็นบริเวณที่เขาให้เล่นว่าวกันนะครับนี่ด้านในสนามฟุตบอลเป็นสนามซ้อม
วุ้ย
ด้านข้างนี่ครับ นี่น้ำเงินมาดู ไหนชอบตัวไหนลูกชอบตัวไหน
ชอบชอบตัวนี้
เอ้ยเป็นว่าวเครื่องบินเหรอ นี่เห็นไหม
แต่เป็นลายลาย
เป็นลายใช่ไหมลูกเป็นลายมาดูว่าวตัวอื่นด้วยมาพาเพื่อนๆไปดูว่ามีอะไรบ้างไป นี่
ลายงู
อ่า เดี๋ยวพาน้ำเงินมาดูว่าวสักตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะเข้าไปเล่นด้านในกันดูดินี่นี่ดูก่อนได้นี่เลือกตัวไหนเลือกเลยลูก โอ้
ข้างข่าวก็มี
ค้างคาวก็มี
รูป
ชอบตัวไหนเลือกเอานี่ฝั่งนี้ก็มีลูกฝั่งนี้ก็มีเนี่ยฝั่งนี้มี butterfly ไม่มีงูแต่งูตัวเล็กมันจะขึ้นป่ะดูดิ ไหน
เอาตัวไหน
นี่ครับ
เอาตัว อันนี้ไม่เอาใช่ไหม
แล้วตัวนี้เอาไหมนี่
เอาไหมลูก
เอาด้วยแล้วแล้วก็สอง
เอาสองตัว อ่าเอางั้นตอนใส่ถุงให้หน่อยนะครับ
แบทแมน
เออแบทแมน Bat Kite นี่ เดี๋ยวน้ำเงินจะพาไปเล่นนะครับนี่ตรงนี้เขาจะมีมีสนามฟุตบอลเป็นสนามซ้อมของบุรีรัมย์เนี่ยให้เราได้เข้าไปเล่นว่าวไปเดินตามมา
เฮ้ย เอซี แล้วจะได้ไปเล่นที่บ้านอุ้ย
โอ้
สูงอะไรเนี่ย เดี๋ยวเขา
<laughs> นี่นะ น้องๆดูนะครับว่าว่าวนับเงินจะขึ้นหรือเปล่านะจะสู้ตัวใหญ่ของพี่เขาได้หรือเปล่า พร้อมหรือยัง นี่อยู่ฝั่งนี้ลูกเอาพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วหนึ่งสองสามไป ตอนนี้น้องน้ำเงินนั่งพักอยู่นะครับ นั่งดูพี่เขาเล่นว่าวตัวใหญ่อยู่ ปกติงานว่าวเนี่ยเขาจะจัดที่อำเภอห้วยราชเนาะ ปีนี้เขาเปลี่ยนสถานที่มาจัดที่ช้างอารีนานะเป็นสนามฟุตบอลของจังหวัดบุรีรัมย์เลย อากาศดีเลยครับ ตอนนี้สี่โมงกว่าๆลมเริ่มมาแดดเริ่มตก นะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยมาเที่ยวจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ อาอาจจะได้ยิน แหล่งท่องเที่ยวอย่างพนมรุ้งปราสาทเมืองต่ำเขากระโดง หรืออ่าของกินที่ฮิตตอนนี้ก็คือลูกชิ้นยืนกินเนาะอย่างที่ที่ใครๆก็ อยากมาลองกินอย่างเงี้ย ผมว่าช่วงนี้ใกล้สิ้นปีแล้วด้วย อากาศกำลังดีเลย ใครที่ยังไม่รู้ว่าจะไปเที่ยวไหนเนี่ย จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ผมแนะนำเลย อันนี้ เจ้าถิ่นเลยนี่น้องนับเงินนั่งอยู่ข้างหน้าเนี่ยครับตอนนี้เราอยู่กันที่งานว่าวเลยเนี่ยพานับเงินมาเล่นว่าวซื้อว่าวไปกี่ตัววันนี้
สองตัว
สองตัวอ่า นอนละเหนื่อยหมดแรงครับวิ่งไปหลายรอบ เดี๋ยวนะครับ ก่อนอื่นไหนๆก็มาดูคลิปที่ถ่ายที่จังหวัดบุรีรัมย์แล้ว ต้องมีอะไรที่เป็นบุรีรัมย์สักหน่อยอ้าวเดี๋ยวนับเงินจะมา
ว้าว
สอนน้องๆ นับหนึ่งถึงสิบเป็นภาษาเขมร เอาเริ่มเลย
มอย ตีไอปูนบัมทำโบยมาปิ้นมาไม้ทำบุญดับ
โอ้โหถูกต้องไหม สุดยอดครับตบมือให้เลย
ต้อง
เดี๋ยวผมจะพาเดินดูบรรยากาศ ของลาน รอบๆงานว่าวของจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ผมแนะนำให้มาช่วงเวลาที่ประมาณสี่โมงแดดกำลังจะตกแล้ว ดวงอาทิตย์กำลังจะตกลมก็กำลังดีอยู่ครับอากาศเย็นๆมีของกินนะครับตลอดทั้ง งานนะครับจะมีของกินมีลูกชิ้นลูกชิ้นยืนกินก็มากินที่นี่ได้เลยครับจบเลยมาบุรีรัมย์มาเที่ยวงานว่าวด้วยได้กินลูกชิ้นยืนกินด้วยได้ดูสนามฟุตบอลด้วยนะครับใกล้ๆบรรยากาศก็ จะมีโต๊ะให้นั่งอย่างเงี้ยครับนี่ ตอนนี้ ห้าโมงนิดๆแล้ว นี่ครับ ก็จะมีคนจับจองที่เนี่ยครับ ไปซื้อลูกชิ้นซื้อส้มตำนะครับ มากิน ผมว่าบรรยากาศดีมากเลย ลมเย็นๆด้วยวันนี้ ใครที่ยังไม่เคยมาเที่ยวนะครับ นี่ มาเลยครับ บุรีรัมย์ครับ นี่นะครับน้องๆบรรยากาศบรรยากาศหน้าสนามช้างอารีนานะ สวยมาก นี่มีตัวอะไรอยู่บนว่าวด้วยบอกเพื่อนๆดิ
ซานตาคลอส
ซานตาคลอสนู่นไง วันนี้มันคริสต์มาสพอดี โอ้ฝั่งนี้ไฟสวยมากน้องๆดูสิ วู้